ฟ้าประทานเมตตา เปิดฟ้าเรืองอมร เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร คุณากรทรงล้นด้วยปัญญา ที่มืดครึ้มปกคลุมเงียบงัน ส่องสรรด้วยบารมีการุณา ทมอทมละออเรียงรูปตรา อ้อยเนียงสเรยบานสมาสัมเปียเงอ อันขยมส่งสำเลงดอลเน อ้อยเปรียอองละออเล็กสนอสรู พระไทยสะดกกอกทมขยมอยู่ดอลชนำประมจูนโจรรู
ว้าว
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดนะครับ สวยงามอลังการมากครับ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับ น้องอุ้ม น้องไมค์น้องแก้ม น้องฟาน น้องสแตม น้องบิว น้องหิน น้องแคปหมู น้องเอ น้องบี น้องแม็ก น้องออส น้องจี และน้องดิว จากโรงเรียนสิริราชอนุสรณ์จังหวัดสระแก้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห ดูชุดการแต่งกายและโชว์เมื่อกี้
สวยงามมากนะ
สวยงามมากครับและน่าสนใจมาก
ครับผม
ๆ โชว์ชุดนี้แต่ที่ที่สำคัญนะครับ
ครับ
อาจารย์กอล์ฟครับ ขอคำคมวรรคทองครับ
ไม่ผิดหวังเลยครับ ขอให้คำคมวรรคทองว่าอลังการสะดกก๊อกถม เยื้องยุรยาตชวนชม งดงามตราตรึงสะกดใจ
เย้ นี่คือคำคมวรรคทองที่อาจารย์ให้นะครับผม
เหมาะสมเลย
เมื่อกี้มีคำว่าอะไรนะ
สะดกก๊อกถม
อ่าอยากรู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร
บอกแล้วว่าโชว์ชุดนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปกันข้อมูลกันช่วงหน้านะครับในช่วง
ครับผม ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาทอล์ก
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์